สบายดีทุกคนสบายดีบรรยากาศเนาะอยู่ที่เมืองนากายแขวงคำม่วนเนาะตอนนี้ข้าพเจ้าและทีมงานก็ได้เดินทางมาฮอดจุดหนึ่งเนาะที่เป็นไฮไลท์ของเมืองนากายเนาะจุดนี้ก็คือจะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่สุดเนาะของสปปลาวเฮาเพิ่นว่า และที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือจะเป็นเรือเรือใหญ่เนาะเวลาเฮามาท่องเที่ยวหรือว่าเฮามาลิ้นเนาะทุกท่านต้องได้มาเช็คอิน และต้องได้มาถ่ายเรือคู่อ่ากับเรือลำนี้เนาะเป็นเรือไม้ขนาดใหญ่แต่ข้าพเจ้าเองก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสร้างขึ้นในตอนใดลักษณะนี้เนาะถ้าว่าเฮาสังเกตเห็นเนาะเรือนี้ก็คล้ายกันกับเรือที่เอียงเอิ้นว่าเรือไททานิกแม่นบ่แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ได้อนุญาตให้เข้าทางด้านในเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มีการปรับปรุงรักษาบำรุงอยู่ ตอนนี้เนาะก็แม่นเป็นเวลาก็ประมาณสามโมงได้เนาะเฮาเดินทางออกมาจากเมืองคูนคำแต่ว่าทางขึ้นมันจะขึ้นทางด้านนี้ขึ้นทางด้านนี้ แต่มันขึ้นบ่ได้เนาะเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศทางภาพมุมสูงแล้วก็ทางบรรยากาศอ้อมๆเนาะนี่ผมอัดประตูเอาไว้ทางขึ้น เสียงของข้าพเจ้าแหบๆได้หน่อยหนึ่งเนาะ นี่ก็คือจะเป็น signature ในสถานที่ดังกล่าวนี่ นี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างอ้อมหอบภายด้านนอกให้ทุกคนได้เบิ่ง บรรยากาศอากาศดีเย็นดีเนาะแถวแถวนี้ก็จะมีเป็นสวน สวนอ่าต้นไม้เนาะสวนที่เขาเจ้าปลูกเอาไว้นี่ทาง ข้าพเจ้าก็บ่แน่ใจเนาะว่าจะแม่นต้นอีหยังเนาะ เห็นบ่ทุกคนมันจะเป็นเฮือสองชั้น เฮือสองชั้นและนอกจากนั้นเนาะอยู่ทางด้านลุ่มเองเพิ่นก็จัดให้เป็นบ่อนที่เป็นสวนอาหารคือกัน แล้วก็เราสามารถนั่งลิ้นได้ในแถวๆนี้เราสามารถตั้งแคมป์ได้คือกันได้มาขออนุญาตตั้งแคมป์ได้เนาะอันนี้ก็คือจะเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็มันจะมีเขื่อนคือกันของแขวงคำม่วนนี่ และ จุดนี้เนาะ นี่ถ้าว่าเราขึ้นได้เนาะเราก็จะไปขึ้นอยู่ชั้นสุดแล้วเราแนมลงมาเราก็จะเห็นวิวทางด้านนอกเป็นวิวที่สวยงามหลายของสถานที่ดังกล่าวนี่ เดี๋ยวนี่ทุกคน เรือขนาดใหญ่เนาะแต่บ่แน่ใจว่าจะมีขนาดเท่าใดเพราะว่าเรื่องรายละเอียดข้าพเจ้าเองก็ค้นมาแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังบ่เห็นรายละเอียดของเรือดังกล่าวนี่เป็นเรือสองชั้นแล้วก็จะมี อ่าหลายๆอย่างอยู่ในนี้เนาะมีอ่าช่อง YouTube ของท่านหนึ่งเนาะที่เพิ่นเคยมาถ่ายแล้วได้เข้าไปเห็นด้านในก็เห็นได้ว่ามีทั้งเป็นโรงอาหารแล้วก็มีทั้งเป็นโซนนั่งลิ้นเนาะของดังกล่าวนี่นี่ก็คือบรรยากาศภายอ้อมนอกเนาะเห็นลักษณะประมาณนี้แล้วก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำเห็นเป็นตอไม้ต่างๆที่ยังใหญ่อยู่นี่ เดี๋ยวมาถามเจ้าถิ่นกันเนาะ เดี๋ยวมาถามเจ้าของถิ่น ที่เพิ่นพาเรามา
อ่าสบายดีจั่งใดบ่าวเขียว
ຊ່ວຍອະທິบาย ในสถานที่ดังกล่าวนี้มันเป็นอะไรนะ
อ๋อสำหรับสถานที่อันตอนที่เราอยู่ในตอนนี้เนาะก็เพิ่นเอิ้นว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำของเขื่อนเทินไฟฟ้าเทินสองเนาะ
อืม
หรือว่าที่เรารู้จักกันในอีกนามหนึ่งก็คือว่าเป็นทะเลลาวเนาะที่ว่าเป็นทะเลที่ว่าทะเลลาวหรือว่าเป็นทะเลน้ำจืดที่ว่าใหญ่ที่สุดของประเทศลาวเนาะอ่าซึ่งอ่าตัวนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำที่ว่าใหญ่กว่าเขื่อนเขื่อนน้ำงื่มอีกเนาะซึ่งอ่ามีจะเป็น signature เนาะคือว่าส่วนหลายจะเป็นยามฤดูฝนเนาะที่ว่าน้ำจะขึ้นมาเป็นหลายที่สุดจะบ่เห็นบ่มีเกาะมีดอนแล้วก็ต้นไม้คือที่เราเห็นในปัจจุบันเนาะอ่า
มันเคยท่วมบ่
เคย
เคยน้ำขึ้นหลายเคยท่วมบ่
อ่าเคยขึ้นหลายที่สุดเนาะก็คือจะเป็นรอบอ่ากลางเรือเลยหรือว่าอ่าจากอันลำที่ว่าเรือนี้ลงมานี่แปดสิบเซน
ซูคือว่าเฮือนี่มันมีมาแต่ดนเลยเนาะ
อ่าเรือเรือนี้มันมีมาแต่โดนแล้วเนาะตั้งแต่ที่ว่าเพิ่นสร้างก็เริ่มสร้างทำอิฐของเขื่อนไฟฟ้าเทินสองนี้ก็เริ่มมีมาเลยถือว่าเป็นบ่อนที่ว่าผ่อนคลายแล้วก็เป็น
หรือว่า
signature อีกอย่างหนึ่งของอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสบรรยากาศที่ว่าอ่าติดพันกับธรรมชาติหรือว่าอ่าให้คนลาวเราโดยที่ว่าเป็นจุดประสงค์อีกอย่างหนึ่งเนาะให้รู้ว่า
อืม
อ่าประเทศลาวเราก็มีทะเลคือกันถึงว่าอาจจะบ่เป็นทะเลน้ำเค็มเป็นทะเลน้ำจืดก็ตามแต่ความสัมผัสและความรู้สึกมันก็เป็นในเป็นทะเลน้ำจืดแห่งหนึ่งที่ว่าใหญ่หลาย
จุดนี้เอาไว้ อ่า ไว้ให้เรานั่งหรือว่ามันเป็นร้านอาหารบ่
อ่าจุด
จุดด้านลุ่ม
จุดนี้เนาะก็เป็นอ่าเรือแพหรือว่าบักน้อยตัวหนึ่งเนาะเอาไว้สำหรับอ่าบริการเครื่องดื่มให้แก่นักท่องเที่ยวที่ว่าเพิ่นมาเล่นหรือมาถ่ายรูปชมวิวในจุดนี้เนาะซึ่งอ่าก็เป็นอีกบ่อนหนึ่งที่ว่าช่วยรักษาความสะอาดในอั่นอะแคมป์อ่างน้ำเก็บเงินในสถานนี้เนาะอ่าซึ่งสามารถเราสามารถไปนั่งเล่นในอ่าบักเพิ่นได้เนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็สิมีปัญหาหรือว่าอย่างหนึ่งก็ช่วงเป็นในช่วงระยะของการปรับปรุงซึ่งเราสามารถอ่าเช่าเนาะหรือว่าใช้บริการขี่เรือชมวิวอ้อมในอ่างเก็บน้ำไฟฟ้าเทินสองนี้ได้เนาะ
แต่ว่า แต่ว่าข้าว่าเปรียบเทียบใส่เขื่อนน้ำงื่มนี่ อยู่นี่จะมีต้นไม้หลายกว่า แต่ว่าเขื่อนไฟฟ้าน้ำงื่มนี่
แม่น
มันจะเป็นแบบลักษณะคือมันเป็นสาย แล้วก็จะเป็นน้ำขนาดยางได้บ่เนาะบัดนี้
ได้ได้
เนาะมันมันจะเป็นดินทรายแต่ว่าเป็นดินแบบเหยียบหนังเป็นดินทรายหนักอู้หูเดี๋ยวจะย่างลงไปด้านลุ่มเนาะงามเด้เฮาเบิ่งอีกรูปแบบหนึ่งมันก็จะเป็นลักษณะแบบสวยงามอยู่คือจุดนี้
อ่าถ้าเทียบใส่ทะเลก็สิว่าคล้ายๆแบบอ่าป่าชายเลน
อืมแม่น
อีกแบบหนึ่ง
มีนกยางด้วยนะบิน
ซึ่ง ซึ่งอ่าที่สำคัญเนาะอันเขื่อนหรือว่าอ่างเก็บน้ำสถานีแห่งนี้เป็นบ่อนที่ว่ามีปลาหลายสายพันธุ์อาศัยอยู่แล้วก็เป็นบ่อนทำมาหากินของพ่อแม่ประชาชนหลายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือป่าที่ว่าจากอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เนาะอ่าจะเป็นป่าที่ว่าเพิ่นหาแล้วก็นำใช้วิธีหาทางธรรมชาติแล้วขายส่งตลาดที่ว่าเฉพาะของสองแขวงเนาะก็คือเป็นแขวงคำม่วนกับแขวงคมบริคำไซที่ว่าเป็นจุดที่ว่าอั่นสนองวัตถุดิบอาหารทางน้ำหรือว่าพวกปลาให้แก่สองแขวงนี้เป็นอันดับหนึ่งก็ถือว่าปลาส่วนหลายจากสองแขวงนี้ก็แม่นได้มาจากอ่างเก็บน้ำแห่งนี้
อันนั้นแม่นเฮือเขาหาปลามาปะ
อ่าตอนนั้นจะเป็นเรือของที่ว่าเพิ่นไปอาศัยเนาะตั้งอยู่เกาะดอนช่วงในยามแล้งเพื่ออั่นดำเนินการเกษตรแล้วก็การหาปลาเพื่อว่าสู่เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการประมงในเขตนี้
สรุปว่าอยู่ในดอนนี่มันก็มีคนอยู่แม่นบ่
อ่าเฉพาะดอนจะบ่มีคนอยู่แต่ว่าถ้าเป็นกลางนี่จะมีการตั้งเป็นอ่าตูบชั่วคราว
อืม
เพราะว่าอั่นเนาะทะเลแห่งนี้แม่นบ่
ย่างเดี๋ยวย่างเลาะไปนี่เราก็ล้มกันไปนะไป
เพิ่นจะบ่อนุญาตให้อยู่แบบตั้งเป็นถิ่นฐานให้อยู่เนาะ
แก็บแคมน้ำ แต่ว่าลักษณะคือคันเรามาหาป่าเรามาพักเซาได้
เพราะว่า ได้ได้
ชั่วคราวดำคืนดำมื้อนี่ได้
อ่าแม่นเป็นบ้านค้างคาวหรือว่าเป็นที่ว่าอ่าเราตั้งจุดไว้ซื่อๆเนาะแต่ว่าบ่ให้อยู่ถาวรเพราะว่ามันจะย้านอาจเกิดมีความความเสี่ยงความอันตรายเนาะ
อืม ก็คือแบบมันมีมาแต่ใดเลยแม่นบ่ตัวที่อันงาไม้เนี่ยเบิ่งแบบแต่ว่าเขาเบิ่งภาพมุมนี้กับอีกลักษณะก็คักอยู่เดะ
อ่าแม่นแต่ว่าถือว่าก็เป็นอ่า signature หรือความสวยงามของอีกแบบหนึ่งของสำหรับอ่าอ่างเก็บน้ำเทินสองนี้เนาะก็ถือว่าที่ว่าเป็นกิ่งไม้บ่อนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเอิ้นว่าเป็นสลามที่ว่าบ่อนให้อ่าปลาหลากหลายสายพันธุ์เนาะหรือว่าสัตว์น้ำนานาชนิดนี้ได้เป็นบ่อนอยู่อาศัยแล้วก็เป็นบ่อนวางไข่
ก็คักคักอีกแบบหนึ่งเนาะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะอันตอไม้ที่อั่นมันเน่าเปื่อยแบบนี้ก็มันสามารถเป็นอาหารของสัตว์น้ำพวกปูกุ้งหอยปูปลาได้คือกัน
อืม สมมุติว่าอยากเราอยากเข้ามาต้องมาตามเส้นทางเส้นใดจึงจะมาฮอดจุดนี้ได้ต้องใช้เวลาหลายปานใดอันนี้เจ้าถิ่นแนะนำเลยข้าพเจ้าเองก็บ่ฮู้เดะต้องถามเจ้าถิ่นตอนนี้
ถือว่า อ่า สำหรับอ่าการมาอั่นอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เนาะสามารถมาได้สองทางก็คือมาจากอั่นเส้นเมืองทางเลขที่แปดหรือว่าทางเข้าอั่นอ่าเลขที่ที่แปดจากสิบสามใต้เนาะก็คือจากเมืองปากกระดิ่ง
ไปย่าง
เส้นทางที่ว่าจะออกไปสู่อั่นชายแดนลาวเวียดนาม
อืม
เส้นเมืองคำเกิด และอีกอย่างหนึ่งก็สามารถมาได้ก็คือเป็นจากตัวเมืองท่าแขกเนาะ ก็คือฮอดไฟแดงสี่แยกไฟแดงท่าแขกแล้วเราก็สิมีอ่าแตกต่างกันไปตามฤดูกาล ซึ่งในช่วงนี้ก็คืออันฤดูที่ว่ามันใกล้จะหมดฝนแล้วก็อ่างเก็บน้ำอ่าเขื่อนเทินสองนี่ก็ถือว่าเป็นอีกบ่อนหนึ่งสำหรับที่ว่าอยากให้นักท่องเที่ยวนี่มาสัมผัสบรรยากาศเนาะนะหรือว่าสำหรับคนที่ว่าเป็นสายแคมปิ้งนี่สามารถมาตั้งแคมป์นอนอยู่นี่ได้เนาะถือว่ายอมรับและรับประกันเลยบรรยากาศนี้ถือว่าดีหลาย
อ่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบใจทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมและติดตามฝากผลงานของน้องเพิ่นนำเดี๋ยวจะขึ้นซับไตเติลให้น้องใหม่ที่จะฝากเอาไว้เนาะฝากติดตามเติมเฮายังอยู่ในทริปของคำม่วนอยู่เนาะอันนี้ก็เป็นเพียงอีกหนึ่ง อี พี ที่จะพาทุกคนเนาะอ่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่ในวิดีโอถัดไปเด้อทุกท่าน